ดีแล้ว ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเต หิอภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อัน ตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอำสัน ประโยชน์ว่า ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชานุตะ
านุกรรม
ปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเม สกาเลทุปนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระ มีพระภาคเจ้า รับเครื่องสักการะ
อันเป็น
นาการของคนยาก หลายเหล่านี้อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา พุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือไปหน้าสิบหก หันธรรมยังพุทธัสสะ อันธรรมยังพุทธานุสตินะยังกาโรมะเส
ตัง
ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโธอาภุคโต
ก็
ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ตา
ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า
อิ
อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหัง
เป็น
เป็นผู้ไกลจากกิเลส
ตา
สัมมาสัมพุทโธ
เป็นผู้ต
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
วิ
วิชาจารณสัมปันโน
เป็น
เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี
โล
โลกาวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรโรพุทธธรรมสารถิ
เป็น
เป็นผู้ ฝึกบุรุษที่สมควร
ฝึก
อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
ตาทา
เทวมนุษสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ
เป็น
เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภาควาติ เป็นผู้มีความจำเริญ
จำแนก
คำสั่งสอนสัตว์ดังนี้กราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า หน้าถัดไป หันธรรมังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
ภ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
พระ
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตา
ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ เห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก
เป็น
ธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตัง เว ชิตาโพวินโยหิติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ ดังนี้กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า หน้าถัดไป หน้ายี่สิบสอง หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกาโรมาเส
สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โต
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
หมู่ใด
ปฏิบัติดีแล้ว
อุ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ชุป โต
สงฆ์
สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ปฏิ
ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของ ผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ป
ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว
สามี
ที่ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โต
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
หมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคล
ปฏิบัติตก คนเหล่านี้คือ
จัต
จัตตาริปุริสยุคานิ
ตา
ปุริสปุคลา
ปุ
คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
เอ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
อาหุ นายโย
เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย
เป็น
เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำ
อัญชลี
อนุตตรัง
ปุญญเขตัง
โลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลก
เป็น
ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เปิดเป็นหน้าหกสิบห้า รูปังภิกขเวอนัตตา
ปิ
ภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ตัวตน รูปัญจหิ
ทาง
ภิกขเว อัตตาอาภะ
ปิตา
หากว่ารูปนี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังรูปัง อาพาทายะ
สัง
วัตเตยะ รูปนี้ก็คงไม่เป็น อาพาธ ลัพเพ เป ทั้งยังจะได้ความปรารถนาในรูปว่า เอวังเมรูปังโหตุ ขอลูกของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมรูปังมาอโหสิ
อย่า
อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ก็เพราะเหตุที่รูปมิใช่ตัวตน ตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตติฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ
นะ
นะจารัปปติรูเป และไม่ได้ตามความปรารถนาในรูปว่า เอวังเมรูปังโหตุ ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดเอวังเมรูปังมาอโหสีติ อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยตังกิงมันยะถะภิกขเว ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปังเวทนาสัญญา
สัง
ขาราวิญญาณังนิจจังวา
อนิจจัง
วาติรูปเวทนา
สัญญา
สังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง อานิจจังพันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ
ก็
ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นสุขเล่า
ทุกขัง
ขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจังทุกขังวิปริ มธัมมังกันลังนุตังสมานุปัสสิตุง ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาวันหรือจะ
เห็น
สิ่งนี้ว่าเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาตินั่นของเรานั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าตัสมะ
ติอภิ
ขเวยังกินจิรูปังเวทนาสัญญา
สัง
ขา วิญญาณัง ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งอตีตานาคตปัจจุปันนัง
ทัน
ที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาชาตังวาพหิทาวา
เป็นภายใน
เป็น หรือภายนอกโอลาลิกังวาสุขุมังวา
ยา
หยาบหรือละเอียด
เอ
หีนังวาปานิตังวา
เล
เลวหรือปานิ
ยา
ยันตุ วา
ทา
ทั้งอยู่ในที่ไกลหรือใกล้
เน
เนตังมะมะเนโสหัส
สมิเนโสอัต
ตาติเอมัตปัญญายทัตถพังเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ
ตามความ
เป็น อย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็น ไม่ใช่ตัวตนของเราเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะ
อริย
สาวโก ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ สดับแล้วเห็นอย่างนี้ รูปัสมิงติเวทนา
ยาปิสัญญา
ยายปิสังขาเรสุปิวิญญาณ
สมิงปิ
นิพพินทติย่อมเบื่อหน่าย
ในรูป
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนิพพินทังวิรัชติเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดวิราคาวิมุตติเพราะคลาย จึงหลุดพ้น
วิ
วิมุตตัสสะวิมุตตมิติ
ญาณัง
โหติ เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว
ขี
ขีนาชา ตังพรหมจริยังกตัง
กรณียัง
นาปรังอิทัตตายาติปชานาติติ รู้ชัดว่า
สิ้นแล้ว
พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อ
ความเป็น
อย่างนี้ ตั้งอภินันทุงภิกษุปัญจวัคคีย์ ต่างมีใจชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อิมัสสมินจะปนะเวยาการณัสมิงพัญญมาเน
อาส
ก็แลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังตรัสไวยากรณ์ภาสิทธินี้อยู่
ปัญจ
วาคินายังภิกขุนังอนุปาทายะอาเส
เว
ทิจัต
ตา
นิวิมุตจิงสูติ ภิกษุปัญจวัคคีย์ก็มีใจหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นดังนี้แล ผิดเยอะ สอง สองแปดสาม อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากเวรปราศจากการเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กรรมสกาสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดทำกรรมดีไว้ก็ตามทำกรรมชั่วไว้ก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นๆสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงมีแก่ ของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขเถิด
อิทังเมปุญญภาคัง
สัพพสัตตานังเท ขอ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านเจ้ากรรมนายเวรเทวาอารักษ์ผู้รักษาสถานที่นี้เปรตทั้งหลายอสุรกายทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนา ในส่วนกุศลนี้ที่ถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านเทอญด้วยผล
บุญที่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าได้กระทำในบัดนี้และส่วนบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ก่อนนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จซึ่งโลกุตตรธรรมเก้า
ใน
ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ปกหลังด้านใน วันทามิพุทธังสัพพเม โทสังขมะทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโท สังขมะทะเมพันเตวันทามิอาราเมพัทธสีมายังโพธิรุขัง
เอติยัง
สัพพเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิภควาโรกนาทัง ติตังเมโทสังอนาคตังเมโทสังปัจจุปันนังเมโทสังขมะทะเมพันเต สาธุ สาธุ อนุโมทามิ